ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีมีบ้านไม้หลังเล็กๆที่อบอุ่นอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังนี้เป็นที่อยู่ของคุณยายแก้วแม่เบยใจดีที่มีฝีมือในการทำขนมปังขิงที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านรัก และนับถือคุณยายแก้วเพราะเธอไม่เพียงแต่ทำขนมอร่อยๆให้กินแต่ยังช่วยรักษาโรคและให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆด้วย วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศเย็นสบายคุณยายแก้วตัดสินใจทำขนมปังขิงพิเศษขึ้นมาเพื่อฉลองเทศกาลประจำปีของหมู่บ้านเธอเดินนอไปยังตู้ขนมที่เก็บเครื่องปรุงต่างๆหยิบแป้งขิงน้ำตาลน้ำผึ้ง และเครื่องเทศต่างๆมาเตรียมไว้บนโต๊ะเธอมีไอเดียที่จะทำมนุษย์ขนมปังขิงขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน คุณยายแก้วเริ่มลงมือทำขนมปังขิงด้วยความพิถีพิถันเธอผสมแป้งขิงน้ำตาลน้ำผึ้ง และเครื่องเทศต่างๆจนได้แป้งที่หอมหวาน และมีกลิ่นหอมของขิงจากนั้นเธอใช้มือที่นุ่มนวลปั้นแป้งเป็นรูปร่างมนุษย์น้อยๆเทอาศัยลูกเกดเป็นดวงตาชิ้นขนมปังเล็กๆเป็นปากและใช้ถั่วเป็นกระดุมเสื้อเมื่อปั้นเสร็จแล้วเธอก็อบมันในเตาอบที่ร้อนจัด ขณะที่ขนมปังขิงกำลังอบในเตาอบคุณยายแก้วรู้สึกถึงความอบอุ่น และกลิ่นหอมหวานที่แผ่ออกมาเมื่อเสียงเตือนจากเตาอบดังขึ้นคุณยายแก้วเปิดเตาอบและหยิบถาดขนมปังขิงออกมาแต่ทันใดนั้นเองขนมปังขิงที่อบเสร็จก็ลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเองดวงตาของมันกระพริบ และปากยิ้มกว้างสวัสดีครับคุณยายแก้วมนุษย์ขนมปังขิงพูดขึ้นด้วยเสียงใส คุณยายแก้วตกใจแต่ก็รู้สึกดีใจโอ้สวัสดีเจ้าเจ้าขนมปังขิงน้อย เจ้ามีชื่อว่าอะไรล่ะ เธอถามด้วยความสนใจ ข้าชื่อขิงโก้มนุษย์ขนมปังขิงตอบพร้อมกับกระโดดโลดเต้นด้วยความสนุกสนานข้าดีใจที่ได้เจอท่านคุณยายแก้ว คุณยายแก้วหัวเราะและยิ้มยินดีที่ได้รู้จักเจ้าขิงโก้ เจ้าเป็นมนุษย์ขนมปังขิงที่น่ารักและขี้เล่นมาก ข้าหวังว่าเจ้าจะมีความสุขและสนุกกับการผจญภัยในโลกนี้ ขิงโก้พยักหน้าและตอบข้าจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณท่านคุณยายแก้วแล้วขิงโก้ก็ออกไปวิ่งเล่นในสวนหน้าบ้านคุณยายแก้วมองตามด้วยความรักและความหวังใจว่าขิงโก้จะพบเจอสิ่งที่ดีในโลกภายนอก เมื่อขิงโก้กล่าวคำอำลากับคุณยายแก้วเขาก็เริ่มต้นการผจญภัยครั้งแรกในชีวิตขิงโก้เดินออกจากสวนหน้าบ้านของคุณยายแก้วด้วยความตื่นเต้นเขาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดและสัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้ในทุ่งหญ้าขิงโก้ไม่เคยเห็นโลกภายนอกมาก่อนทุกอย่างดูน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆ ขิงโก้เดินไปตามทางดินที่ทอดยาวไปยังทุ่งหญ้า เขาพบกับสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าไม่ว่าจะเป็นกระต่ายกระรอกหรือแม้กระทั่งแมลงปอขิงโก้หยุดทักทายกับสัตว์ทุกตัวที่พบเจอสวัสดีข้าชื่อขิงโก้ เจ้าเคยเห็นมนุษย์ขนมปังขิงมาก่อนหรือเปล่า สัตว์ต่างๆมองขิงโก้ด้วยความประหลาดใจและยิ้มอย่างเป็นมิตร ขณะที่ขิงโก้กำลังเดินผ่านป่าเล็กๆเขาได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆเขาตามเสียงนั้นไป และพบลำธารเล็กๆที่ใสสะอาดขิงโก้ตัดสินใจนั่งพักผ่อนริมลำธารเขาจุ่มเท้าลงในน้ำเย็นๆและรู้สึกสดชื่นขิงโก้องเห็นปลาตัวเล็กๆว่ายน้ำไปมาเจ้าปลาน้อยข้าคือขิงโก้ ข้ากำลังผจญภัยอยู่เจ้าล่ะมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังบ้างไหม ขิงโก้นั่งพักและฟังเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหลเสียงนกร้อง และเสียงลมพัดผ่านใบไม้ทุกอย่างทำให้เขารู้สึกสงบและมีความสุขขิงโก้คิดในใจว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่และน่าค้นหาเขาตื่นเต้นที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ และเพื่อนใหม่ๆในการผจญภัยของเขา หลังจากพักผ่อนสักครู่ขิงโก้ตัดสินใจเดินต่อไปเขาเดินผ่านทุ่งหญ้า และเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลขิงโก้เห็นเด็กๆกำลังเล่นอยู่ในสวนหน้าโรงเรียนเด็กๆหัวเราะและวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุขขิงโก้ยิ้มและรู้สึกอยากเข้าร่วมด้วยเขาตัดสินใจวิ่งเข้าไปทักทายเด็กๆสวัสดีข้าชื่อขิงโก้ ข้าคือมนุษย์ขนมปังขิง เจ้าเคยเห็นขนมปังขิงที่วิ่งได้ไหม เด็กๆหยุดเล่นและมองขิงโก้ด้วยความประหลาดใจว้าวขนมปังขิงที่วิ่งได้เจ้าน่ารักจังเด็กน้อยคนหนึ่งพูดขึ้น ขิงโก้หัวเราะและตอบข้าชอบวิ่งและเล่นสนุกข้าอยากเล่นกับพวกเจ้าด้วย เด็กๆยิ้มและเชิญขิงโก้เข้าร่วมเล่นกับพวกเขาพวกเขาเริ่มเล่นเกมวิ่งไล่จับกันขิงโก้วิ่งอย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วเด็กๆพยายามจับขิงโก้แต่ขิงโก้หนีได้ทุกครั้งจับข้าไม่ได้หรอกขิงโก้ตะโกนพร้อมกับหัวเราะ เด็กๆสนุกกับการเล่นกับขิงโก้ และรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนใหม่ที่น่ารัก และน่าสนใจขิงโก้รู้สึกดีใจที่ได้พบเพื่อนใหม่ และได้เล่นสนุกกับพวกเขาเขาคิดในใจว่าการผจญภัยครั้งนี้ช่างมีความสุขและน่าจดจำหลังจากที่ขิงโก้ได้สนุกสนานกับการเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านเล็กๆเขาก็รู้สึกหิว และเหนื่อยเล็กน้อยขิงโก้ตัดสินใจเดินต่อไปเพื่อหาสถานที่พักผ่อนและอาหารอร่อยๆระหว่างทางขิงโก้เดินผ่านสวนผลไม้ที่เต็มไปด้วยต้นแอปเปิลต้นลูกแพร และต้นเชอรี่ขิงโก้หยุดและชื่นชมผลไม้สีสดใสที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ อืม ผลไม้น่ากินจังข้าคงต้องลองชิมบ้าง ขิงโก้พูดกับตัวเอง จากนั้นเขาก็เด็ดแอปเปิลสีแดงฉ่ำจากต้นไม้มากินขิงโก้รู้สึกสดชื่น และพลังงานกลับมาอีกครั้ง ขณะที่ขิงโก้กำลังเดินเล่นในสวนผลไม้เขาได้ยินเสียงใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่เขาตามเสียงนั้นไป และพบเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เด็กน้อยมีใบหน้าที่เศร้าและน้ำตาคลอ สวัสดี เจ้าเป็นอะไรไปเหรอ ขิงโก้ถามด้วยความห่วงใย เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองขิงโก้ และพูดด้วยเสียงสะอื้น ข้าหลงทาง และหาพ่อแม่ไม่เจอข้ากลัว และไม่รู้จะทำอย่างไรดี ขิงโก้ยิ้มและนั่งลงข้างๆเด็กน้อย ไม่ต้องกลัวข้าอยู่ที่นี่ เพื่อช่วยเจ้าข้าชื่อขิงโก้ข้าเป็นมนุษย์ขนมปังขิงแล้ว เจ้าชื่ออะไร เด็กน้อยยิ้มและเช็ดน้ำตา ข้าชื่อแจ็คขอบคุณมากขิงโก้ ข้าไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่ได้เจ้า ขิงโก้พยักหน้า ไม่เป็นไรแจ็คข้าจะพาเจ้าไปหาพ่อแม่เองข้ารู้ทางไปหมู่บ้านที่เจ้ามาจากขิงโก้จับมือแจ็ค และพาเขาเดินกลับไปยังหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกล ระหว่างทางขิงโก้และแจ็คพูดคุยกัน และรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นขิงโก้เล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้แจ็คฟังแจ็คฟังด้วยความสนใจ และหัวเราะกับเรื่องราวของขิงโก้ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอมนุษย์ขนมปังขิงที่มีชีวิตเจ้าช่างเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมจริงๆขิงโก้ เมื่อถึงหมู่บ้านขิงโก้และแจ็คพบกับพ่อแม่ของแจ็คที่กำลังค้นหาแจ็คด้วยความกังวลแจ็คข้าดีใจที่เจ้าปลอดภัย แม่ของแจ็คร้องไห้และกอดแจ็คด้วยความดีใจ ข้าพบแจ็คในสวนผลไม้ และพาเขามาหาท่าน ข้าเป็นมนุษย์ขนมปังขิงขิงโก้ ขิงโก้กล่าวพร้อมกับยิ้ม พ่อแม่ของแจ็คขอบคุณขิงโก้ด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณมากขิงโก้เจ้าช่วยเหลือแจ็ค และทำให้เราดีใจมาก เจ้าช่างเป็นมนุษย์ขนมปังขิงที่น่ารัก และมีน้ำใจ ขิงโก้ยิ้มและตอบข้ายินดีที่ได้ช่วยแจ็คข้าเองก็รู้สึกดีใจที่ได้พบเพื่อนใหม่ที่ยอดเยี่ยม ข้าหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในอนาคต ขิงโก้และแจ็คกล่าวลากันด้วยความสุขขิงโก้รู้สึกว่า เขาได้ทำสิ่งที่ดี และได้เพื่อนใหม่ที่น่ารักแจ็คเองก็รู้สึกขอบคุณและประทับใจในน้ำใจของขิงโก้ หลังจากที่ขิงโก้ได้ช่วยแจ็คและได้เพื่อนใหม่ขิงโก้ก็เดินทางต่อไปเพื่อค้นหาการผจญภัยใหม่ๆขิงโก้เดินผ่านทุ่งหญ้า และป่าเล็กๆจนมาถึงป่าลึกที่ดูทึบและน่ากลัวแต่ขิงโก้ไม่รู้สึกหวาดกลัวเพราะเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความกล้า ขิงโก้เดินเข้าป่าและพบกับสัตว์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นนกฮูกกวาง และกระรอกสัตว์เหล่านี้ดูสงบสุขและเป็นมิตรแต่ขิงโก้ก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยปกติในป่านี้ขิงโก้ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากพุ่มไม้ข้างทางเขาหยุดและหันไปดู ใครอยู่ที่นั่นขิงโก้ถามด้วยเสียงเข้ม ทันใดนั้นเองขิงโก้เห็นดาสีหาเสืองเหลือคู่หนึ่งที่แวววาวในความมืดมันคือหมาป่าตัวใหญ่ที่ดูดุร้ายหมาป่าค่อยๆออกมาจากพุ่มไม้ และมองขิงโก้ด้วยสายตาที่หิวโหยขนมปังขิงอร่อยๆข้าหิวจังหมาป่าพูดพร้อมกับน้ำลายไหล ขิงโก้รู้สึกตื่นเต้น และกลัวเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ข้าไม่ใช่แค่อาหารของเจ้าข้าคือขิงโก้มนุษย์ขนมปังขิงที่มีชีวิตข้าไม่ยอมให้เจ้ากินข้าหรอก หมาป่าหัวเราะเบาๆเจ้ากล้าหาญมาก แต่เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าได้หรือหมาป่าพูดพลางก้าวเข้ามาใกล้ขิงโก้ ขิงโก้คิดเร็วและหาทางหนีเขามองไปรอบๆและเห็นต้นไม้สูงใหญ่ที่มีเถาวัลย์ห้อยลงมาถ้าข้าสามารถปีนต้นไม้นั้นได้ข้าก็อาจจะหนีหมาป่าได้ขิงโก้คิดในใจ ขิงโก้เริ่มวิ่งไปยังต้นไม้และกระโดดจับเถาวัลย์เขาปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วหมาป่าพยายามไล่ตามขิงโก้แต่ขิงโก้ว่องไว และคล่องแคล่วเกินไปขิงโก้ปีนขึ้นไปถึงยอดต้นไม้และนั่งลงหอบด้วยความเหนื่อยเขามองลงมาเห็นหมาป่าที่อยู่ด้านล่างหมาป่าไม่สามารถปีนตามขึ้นมาได้ เจ้าทำได้ดีขิงโก้เจ้าหนีข้าได้จริงๆหมาป่าพูดพร้อมกับถอนหายใจข้าคงต้องหาของกินที่อื่นแล้ว ขิงโก้ยิ้มและตอบข้าไม่ยอมให้เจ้ากินข้าหรอก ข้าเป็นมนุษย์ขนมปังขิงที่มีชีวิตและมีความกล้า หมาป่าหันหลังและเดินหายไปในความมืดขิงโก้นั่งพักอยู่บนยอดต้นไม้เขามองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของป่าจากที่สูงขิงโก้รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถเผชิญหน้ากับอันตรายและรอดมาได้ ขิงโก้ตัดสินใจพักค้างคืนบนยอดต้นไม้เขามองดูดวงดาวที่ส่องแสงในท้องฟ้า และคิดถึงการผจญภัยที่เขาได้พบเจอขิงโก้รู้ว่าเขายังมีการผจญภัยอีกมากมายรออยู่ข้างหน้าและเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นขิงโก้ตื่นขึ้นมาบนยอดต้นไม้ที่เขาใช้เป็นที่พักค้างคืนเขามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าแสงแดดแรกของวันทำให้ขิงโก้รู้สึกอบอุ่นและมีพลังขิงโก้รู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้าน และเล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้คุณยายแก้วฟัง ขิงโก้ปีนลงจากต้นไม้และเริ่มเดินทางกลับบ้านระหว่างทางเขาได้เจอกับสัตว์ต่างๆที่เขาเคยพบเจอเช่นกระต่ายกระรอก และนกฮูกพวกสัตว์ทักทายขิงโก้ด้วยความยินดีที่เห็นว่าเขาปลอดภัยขิงโก้เล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้พวกสัตว์ฟังทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้น และชื่นชมในความกล้าหาญของขิงโก้ เมื่อขิงโก้เดินมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่เขาเคยเจอกับเด็กๆเขาก็เห็นเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างมีความสุขขิงโก้หยุดและทักทายพวกเขาสวัสดีข้ากลับมาแล้ว ข้ามีเรื่องเล่าใหม่ๆให้ฟังอีกเพียบเด็กๆวิ่งเข้ามาหาขิงโก้ และฟังเรื่องราวการผจญภัยของเขาด้วยความสนใจ ขิงโก้เจ้าเจออะไรบ้างในป่าลึกเด็กน้อยคนหนึ่งถาม ขิงโก้ยิ้มและตอบข้าเจอกับหมาป่าดุร้ายแต่ว่าข้าสามารถหนีมันได้ข้าปีนขึ้นต้นไม้สูง และพักค้างคืนบนยอดต้นไม้ ข้าเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามและคิดถึงพวกเจ้าทุกคน เด็กๆฟังด้วยความประทับใจ และชื่นชมในความกล้าหาญของขิงโก้เจ้าเป็นฮีโร่ของเราขิงโก้เด็กๆตะโกนพร้อมกัน ขิงโก้หัวเราะและตอบข้าดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับพวกเจ้าข้าต้องกลับบ้านไปหาคุณยายแก้วแล้ว ข้าจะแวะมาเยี่ยมพวกเจ้าอีกแน่นอน ขิงโก้เดินต่อไปยังบ้านของคุณยายแก้ว เมื่อเขามาถึงบ้านไม้หลังเล็กๆที่อบอุ่นเขาเห็นคุณยายแก้วกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนคุณยายแก้ว ข้ากลับมาแล้วขิงโก้ร้องด้วยความดีใจ คุณยายแก้วหันมามองและยิ้มขิงโก้ยินดีต้อนรับกลับบ้านจะข้าดีใจที่เห็นเจ้าปลอดภัย ขิงโก้นั่งลงข้างๆคุณยายแก้ว และเล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้ฟังคุณยายแก้วฟังด้วยความสนใจ และภาคภูมิใจในตัวขิงโก้เจ้าเป็นมนุษย์ขนมปังขิงที่กล้าหาญและมีน้ำใจข้าภูมิใจในตัวเจ้ามากขิงโก้ ขิงโก้ยิ้มและตอบข้ารู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้ข้าเรียนรู้ และเติบโตขึ้นข้ารู้จักเพื่อนใหม่ และได้เผชิญหน้ากับอันตรายข้าจะจำบทเรียนและความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป คุณยายแก้วกอดขิงโก้ด้วยความรักและความอบอุ่นเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ข้าเคยสร้างข้าเชื่อว่าเจ้าจะมีการผจญภัยอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า ขิงโก้มองไปยังท้องฟ้า และคิดถึงอนาคตของเขาเขารู้ว่า ไม่ว่าจะเจออะไรเขาจะมีความกล้า และความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับมัน และเขาจะนำบทเรียนและความทรงจำจากการผจญภัยครั้งนี้ไปใช้ในการผจญภัยครั้งต่อไป